สวย แต่พอเราเอามาปลูกเองบางทีก็ไม่สวยนะ นี่ก็ ดาวเรืองญี่ปุ่นเนี่ยงั้นรจนีก็เพิ่งเคยเห็นค่ะสวยค่ะ ดูความสวยความงามเอานะคะ แต่ก็อยากปลูกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าถูกใจต้นไหน เดี๋ยว ก็เลยเอามาฝากค่ะ ก็นี่แหละค่ะเนาะก็เห็นประมาณนี้แหละค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์จ้า วันนี้พอดีรจนีไปเดินตลาด เจอเขาขายต้นไม้ดอกไม้สวยๆ สวยงามค่ะ เห็นสวยงามไม่ได้ชอบค่ะ ต้นไม้ใบหญ้ารจนีชอบ เนาะอยากปลูก ก็มีป้ายชื่อปักไว้ งั้นก็ไม่รู้จักหรอกค่ะ <laughs> โชคดีมีความสุขค่ะ เราชมดอกไม้ต้นไม้สวยๆด้วยกัน นี่ก็สีเหลืองค่ะ แต่ก็แปลกเนาะพูดถึงต้นไหนสวยๆดอกสวยๆก็ชอบจ้ะ เดี๋ยวค่อยไปค้นหาเนาะ ดอกกุหลาบสีแดง ดอกใหญ่ๆสวยๆเนี่ยอยู่กับ พ่อค้าแม่ค้าเขา มานี่ให้เรา <coughs> มาจำหน่ายให้เราเนี่ยสวยดีมีความสุขค่ะ เราชมดอกไม้ต้นไม้สวยๆด้วยกันนี่เลยค่ะ โกศลเชียงใหม่ เนาะพูดถึงเรามาเห็นมารู้อย่างนี้ก็ดีค่ะ จะได้ความรู้ขึ้นเพิ่มขึ้นไปอีกเลยค่ะนี่ก็สวย เห็นแล้วปลูกต้องแบบพื้นที่ใจเรารักจริงๆ แต่ช่วงนี้ก็ ในบ้านก็ไม่ค่อยสะดวกมีน้องๆเยอะ นี่ก็สวยเลยค่ะ โกศลเชียงใหม่ เนาะพูดถึงเรามาเห็นมารู้อย่างนี้ก็ดีค่ะ จะได้ความรู้ขึ้นเพิ่มขึ้นไปอีก จะเอาไปปลูกค่ะ นี่ก็เบญจมาศเนาะเราก็รู้กันดีจ้ะต้นไหนสวยๆดอกสวยๆก็ชอบจ้ะเดี๋ยวค่อยไปค้นหาเนาะ ดอกกุหลาบสีแดง ดอกใหญ่ๆสวยๆขอบคุณทุกกำลังใจเลยจ้า ชอบเลยจ้า นี่ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันค่ะ รักแรกพบ มีสองสีค่ะ น่าเอามาปลูกเนาะ ดอกสวยๆมีหลายสีเลย นี่ก็คาร์เนชั่นขอบคุณทุกกำลังใจเลยจ้า ดอกสวย ก็ความสวยงามเนาะ รจนีก็ชอบก็เลยอยากเอามา ฝากเพื่อนๆดูหน่อยค่ะช่วยดูชอบเลยจ้านี่ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันค่ะ รักแรกพบ มีสองสีค่ะ น่าเอามาปลูกเนาะ ชอบเลยจ้านี่ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันค่ะ รักแรกพบ มีสองสีค่ะ น่าเอามาปลูกเนาะ จะเอาไปปลูกค่ะ นี่ก็เบญจมาศเนาะเราก็รู้กันดีจ้ะปลูกต้องแบบพื้นที่ใจเรารักจริงๆแต่ช่วงนี้ก็ ในบ้านก็ไม่ค่อยสะดวกมีน้องๆเยอะ นี่ก็สวยขอบคุณทุกกำลังใจเลยจ้า เอาไปปลูกค่ะ นี่ก็เบญจมาศเนาะเราก็รู้กันดีจ้าค่ะ ดูความสวยความงามเอานะคะแต่ก็อยากปลูกเหมือนกันนะคะเดี๋ยวดูก่อนว่าถูกใจต้นไหน เดี๋ยวก็ปลูกต้องแบบพื้นที่ใจเรารักจริงๆแต่ช่วงนี้ก็ ในบ้านก็ไม่ค่อยสะดวกมีน้องๆเยอะ นี่ก็สวย ก็มีป้ายชื่อปักไว้งั้นก็ไม่รู้จักหรอกค่ะ <laughs> บางอย่างก็ไม่รู้จักจ้า ชอบต้นไม้จริงแต่ก็ไม่ได้ ศึกษา ลึกซึ้งขนาดนั้นค่ะก็แบบเนาะเห็นในแต่รจนีไม่เคยรู้จักนะคะเนี่ยก็เห็นก็ดูตามป้ายอะค่ะ <laughs> ดูตามชื่อเอานะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะบางอย่างก็ไม่รู้จักจ้า ชอบต้นไม้จริงแต่ก็ไม่ได้ ศึกษา ลึกซึ้งขนาดนั้นค่ะก็แบบเนาะเห็นใน ชอบเลยจ้านี่ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันค่ะ รักแรกพบ มีสองสีค่ะ น่าเอามาปลูกเนาะ ชอบเลยจ้านี่ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันค่ะ รักแรกพบ มีสองสีค่ะ น่าเอามาปลูกเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยจ้า ชอบเลยจ้านี่ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันค่ะ รักแรกพบ มีสองสีค่ะ น่าเอามาปลูกเนาะ บางอย่างก็ไม่รู้จักจ้า ชอบต้นไม้จริงแต่ก็ไม่ได้ ศึกษา ลึกซึ้งขนาดนั้นค่ะก็แบบเนาะเห็นในแต่รจนีไม่เคยรู้จักนะคะเนี่ยก็เห็นก็ดูตามป้ายอะค่ะ <laughs> ดูตามชื่อเอานะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะบาง ก็เลยเอามาฝากค่ะ ก็นี่แหละค่ะเนาะก็เห็นประมาณนี้แหละค่ะ ดูค่ะ ดูความสวยความงามเอานะคะ แต่ก็อยากปลูกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าถูกใจต้นไหน เดี๋ยวก็จะเอาไปปลูกค่ะ นี่ก็เบญจมาศเนาะเราก็รู้กันดีจ้ะอยู่กับ พ่อค้าแม่ค้าเขา มานี่ให้เรา <coughs> มาจำหน่ายให้เราเนี่ยสวย ก็เลยเอามาฝากค่ะ ก็นี่แหละค่ะเนาะก็เห็นประมาณนี้แหละค่ะ แต่รจนีไม่เคยรู้จักนะคะเนี่ยก็เห็นก็ดูตามป้ายอะค่ะ <laughs> ดูตามชื่อเอานะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะบางเลยค่ะมันก็สวย เห็นแล้วอยู่กับ พ่อค้าแม่ค้าเขา มานี่ให้เรา <coughs> มาจำหน่ายให้เราเนี่ยสวยอยู่กับ พ่อค้าแม่ค้าเขา มานี่ให้เรา <coughs> มาจำหน่ายให้เราเนี่ยสวยเหลืองมีสีแดง เนาะจะถึงเทศกาลคริสต์มาสแล้วจ้า Merry Merry Christmas นะคะ ขอให้ทุกคนช่วยเอาไปปลูกค่ะ นี่ก็เบญจมาศเนาะเราก็รู้กันดีจ้าเลยค่ะ โกศลเชียงใหม่ เนาะพูดถึงเรามาเห็นมารู้อย่างนี้ก็ดีค่ะ จะได้ความรู้ขึ้นเพิ่มขึ้นไปอีก ดอกสวยๆมีหลายสีเลย นี่ก็คาร์เนชั่นขอบคุณทุกกำลังใจเลยจ้า ไม่รู้จักจริงๆจ้าเนาะ นี่คริสต์มาส แต่มีหลายสีจ้า มีสีชมพูมีสีเหลืองเอาไปปลูกค่ะ นี่ก็เบญจมาศเนาะเราก็รู้กันดีจ้าค่ะ ดูความสวยความงามเอานะคะ แต่ก็อยากปลูกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าถูกใจต้นไหน เดี๋ยว ก็เลยเอามาฝากค่ะ ก็นี่แหละค่ะเนาะก็เห็นประมาณนี้แหละค่ะ นี่ก็สีเหลืองค่ะ แต่ก็แปลกเนาะพูดถึง ก็เลยเอามาฝากค่ะ ก็นี่แหละค่ะเนาะก็เห็นประมาณนี้แหละค่ะ ดอกสวย ก็ความสวยงามเนาะ รจนีก็ชอบก็เลยอยากเอามา ฝากเพื่อนๆดูหน่อยค่ะช่วยดู สวัสดีวันอาทิตย์จ้า วันนี้พอดีรจนีไปเดินตลาด เจอเขาขายต้นไม้ดอกไม้สวยๆสวัสดีวันอาทิตย์จ้า วันนี้พอดีรจนีไปเดินตลาด เจอเขาขายต้นไม้ดอกไม้สวยๆขอบคุณทุกกำลังใจเลยจ้า แต่รจนีไม่เคยรู้จักนะคะเนี่ยก็เห็นก็ดูตามป้ายอะค่ะ <laughs> ดูตามชื่อเอานะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะบางชอบเลยจ้านี่ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันค่ะ รักแรกพบ มีสองสีค่ะ น่าเอามาปลูกเนาะ นี่เลยค่ะ โกศลเชียงใหม่ เนาะพูดถึงเรามาเห็นมารู้อย่างนี้ก็ดีค่ะ จะได้ความรู้ขึ้นเพิ่มขึ้นไปอีก สวยงามค่ะ เห็นสวยงามไม่ได้ชอบค่ะ ต้นไม้ใบหญ้ารจนีชอบ เนาะอยากปลูกชอบเลยจ้านี่ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันค่ะ รักแรกพบ มีสองสีค่ะ น่าเอามาปลูกเนาะ ดูค่ะ ดูความสวยความงามเอานะคะ แต่ก็อยากปลูกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวดู